เจมส์ เรืองศักดิ์เผยสัมพันธ์ทาทา ยังกว่า 20 ปี เพิ่งมาเฉลยเรื่องจริงที่หลายคนไม่เคยรู้ ในคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์สองค่ายยักษ์ใหญ่แกรมมี่ RS เจมส์ เรืองศักดิ์และทาทา ยัง ซุปตาของสองค่ายร้องเพลงด้วยกัน พร้อมเปิดใจความสัมพันธ์ข้ามค่ายครั้งเคยคบกัน มิตรภาพ 20 ปีวันนี้ช่างดีงาม ล่าสุดเจมส์ เรืองศักดิ์ได้โพสต์ภาพสวมกอดทาทาพร้อมระบุแคปชั่นว่า มิตรภาพที่ดีแห่งความเป็นเพื่อน ยาวนานและมั่นคงกว่าทุกแบบครับ พ่อน้องเมดา and แม่พี่เร ด้านครูก้อยนัชชาภรรยาเจมส์ เรืองศักดิ์ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าน่ารัก ขณะที่แฟนคลับแห่คอมเมนต์อาทิ เมื่อก่อนหนูก็เถียงกับเพื่อนทุกวันช่วงพี่เจมส์เป็นข่าวกับทาทา อีกความคิดเห็นบอกว่าไม่อาจเปลี่ยนใจเอ็กขอได้ไหมเวอร์ชันนี้งดงามมากครับร้องคู่กันอีกนะครับอีกความคิดเห็นบอกว่าเมื่อคืนรู้ความลับคุณเจมส์กับคุณทาทาแล้วค่ะอีกความคิดเห็นบอกว่าตอนนั้นเชียร์คู่นี้มากได้แต่คิดต้องจริงแน่ๆยังเคยคิดว่าสอง